วันนี้ก็เป็นเครื่อง สติน เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ รุ่น C นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ ซี ส่งมาจากทางบ้านนะครับตอนนี้ ง่ายๆเช็คตามขั้นตอนดูกำลังอัดก่อนครับ กำลังอัดนี่ใช้ได้ครับเนี่ยถ้าขนาดนี้ใช้ได้ อันนี้เป็นรุ่นสตาร์ทเบาแรงของสตินนะครับ อันนี้ถ้านี้ได้ก็ ดูไฟ คือเขาก็ทำกันมาแล้วนะครับ หัวเทียนก็ใหม่นะครับนี่ เราก็ดูไฟ ไฟนี่ก็ไม่มีปัญหา ตอนนี้ก็ปัญหาระบบคาบิวแล้วครับตอนนี้ ไฟหมดปัญหา กำลังอัดใช้ได้ อ่า อืมออกละ ถอดคาบิวออกมา ตอนนี้ เรามาถอดดูมาดูความผิดปกติ มันจะมีที่ไหนบ้างเพราะว่าวิเคราะห์ออกมาแล้วง่ายๆก็คือระบบ คาบิวมีปัญหานะครับ อันนี้ นี่มีปัญหาแล้วครับตัวนี้ นี่มีปัญหาครับตัวนี้นะครับ แผ่นนี้ นี่ครับคาบิวผ้าปั๊มทุกรุ่นนะครับก่อนจะประกอบเราต้องเช็คนี้ก่อนนะครับอันนี้ตัวนี้ น้ำมันใส่ดูนี่ นี่ครับ อันนี้ใส่ตัวที่กองมันนี่นะครับกองนี้ มันก็ จะดูดผ่านเข้าไปที่เข็มนะครับ เข้าไปที่เข็มไอ เข็มน้ำมันตัวที่ผ้าปั๊มเป็นตัวเปิดนะหลังจากใส่แล้วเราต้องลองกดกดดูกดกระเดื่องให้มันยกเข็มดู อ่า ถ้ามันลงแห้งไปนี่อันนี้คือ โอเคแล้วครับ คือน้ำมันลงผ่านได้ดีนะครับอย่างบางครั้งมันมันไม่ลงนะครับต้องดูนะครับเสียเวลานะ นี่ก็แสดงว่าเข็มปิดดีนะครับ ถ้าว่าเวลาเราใส่เนี่ยใส่ปุ๊บเดี๋ยวน้ำมันแห้งลงไปแสดงว่าเข็มปิดไม่ดีนะครับ นั้นจะต้องก่อนประกอบจะต้องรื้อออกมา ทำความสะอาดก่อน ตัวนี้คืออยู่นะครับ เราลองกดเปิดเข็ม เปิดเข็มน้ำมันก็ไหลลงถือว่าอันนี้คือปกติ นี้ก็ประกอบได้เลยครับตัวนี้ ทีนี้เราก็ใส่เลยครับ ใส่ปะเกนเข้าไป แล้วก็พาปั๊ม แล้วก็ฝา หันออกมาข้างนอกที่เป็นโชคนี่ครับนี่ หันออกมาข้างนอก นี่ครับท่อมัน เราก็ดูว่าโชคเนี่ยครับ ตัวนี้ หรือว่าดูตัวนี้ก็ได้นะ ท่อน้ำมันหันไปทางเดียวกันก็ได้ แล้วแต่เราจะสังเกตนะครับนี่ท่อน้ำมันข้างนอกท่ออากาศข้างนอก หรือว่าลิ้นโชคอยู่ข้างนอก สังเกตเอา ตอนนี้ก็เดี๋ยวใส่น็อตเลย แล้วก็ใส่ ขันให้แน่นครับ แน่นก็แน่นพอประมาณเพราะว่าเป็นอลูมิเนียมเนาะ ตอนนี้ก็ใส่นี่เลย เนี่ยลิ้นนี่ก็จะเป็นวาล์วนะครับนี่ ลิ้นนี่จะต้องแนบสนิทนะครับ ถ้าลิ้นตัวนี้แนบไม่ไม่แนบสนิทมันก็ไม่ดีนะวาล์วก็จะรั่ว อย่างบางเครื่องเครื่องเก่าเนี่ยที่เป็นพลาสติกแบบนี้เนาะอย่างบางทีมันอ้าไปเนี่ย มันก็ต่างกันนะครับ ครับมันอ้าไปมันก็ปิดไม่ดีนะครับ อ่าถือว่าเรียบร้อยครับ อ่า นี่ตอนนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ก็ใส่แล้วครับ ใส่ ของให้มันเข้าร่องเนาะ อืม นะนี่ก็ได้แล้ว นี่นี่ก็ดึงดึงกดสปริงขึ้นนะครับ ดึงกดสปริงขึ้นแล้วก็เสียบ นี่นี่ก็ได้แล้ว แล้วก็เสียบนี่เลย นี่ ใส่นี่เลย เสียบใส่นี้ แล้วก็พลิกขึ้นมา นี่ครับ เข้าไปแล้ว อีกตัวก็พลิกขึ้นมา ถ้ามาพลิกขึ้นมามันก็จะตกเพราะมันไม่มีแม่เหล็ก ถ้าประแจรุ่นมีแม่เหล็กก็สบายนะครับมันจะดูดไว้นะ อืมได้แล้วครับ เรียบร้อย หลังจากประกอบเสร็จก็ลองนะครับล่อน้ำมันหน่อย ล่อน้ำมันเราต้องเร่งนะครับ เร่ง เร่ง อ่าขึ้นแล้ว นี่ต้องล่ออีกหน่อย น้ำมันยังไม่ขึ้นครับ อ่ายัง ยังไม่ขึ้น อ่าต้องเร่งนะครับ เมื่อกี้เมื่อกี้มันติดล็อกเนาะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นแล้วครับ ตอนแรกน้ำมันไม่ขึ้นเราต้องล่อล่อให้มันติดน้ำมันจึงขึ้นนะครับ นี่ตอนนี้เรามาปิดอากาศ หมุนปิดอากาศเรื่อยๆจนมันเบาได้ที่เนาะ คือตัวปรับมันมีตัวเดียวครับคือตัวปรับอากาศตัวนี้ อ่าตอนนี้คือเบามากไป เดี๋ยวติดก่อนครับ อ่าเร่ง อืม เดี๋ยวแล้ว นะลองอีกที ไม่ยากนะครับปกติแล้ว เออทำไมมัน ตัวนี้มันแข็งเนี่ยเดี๋ยวแก้ปัญหานะครับ ปิดยากจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแก้ปัญหาให้ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ยากครับนี่ เนี่ยนะมันมันถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับเนี่ยแข็งมากนะ เราก็เพียงแต่ง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราต้องแต่ง แต่งให้คมตัวนี้ให้เหลี่ยมตัวนี้มันหายนะครับนี่จะง่ายเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวทำให้ดู เราก็ใช้คัตเตอร์เนาะ ใช้คัตเตอร์ปาดร่องปาดตัวคมนี่ให้เหลี่ยมเนี่ยให้มันหายไปเลยนะครับ มันก็จะง่าย ดูก่อนนะครับวันนี้ เนี่ยครับเนี่ย มันไม่ขึ้นเนาะ เนี่ยยากแข็งนะครับ ดูให้ชัดๆนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยเวลาเรากดขึ้นเนาะ เนี่ยมันต้องใช้แรงมากเนาะ นี่ครับเนี่ย เนี่ย นี่ครับ ตัวนี้มันไม่ขึ้นนะมันมันมันเจอสันตัวนี้นะสันตัวนี้มันสูง เนี่ยเราต้องแต่งให้มันต่ำเนาะ เนี่ย ตอนนี้ลองดูนะครับนี่จุดนี้ เนี่ยจะง่ายแล้วครับนี่เห็นไหมครับ ไม่ไม่ยากเหมือนเมื่อกี้แล้วนะดัน ง่ายๆนะครับ เมื่อกี้ต้องกดแรงๆนะครับ กดแรงๆบางทีมันหลุดนะตัวนี้ ตัวนี้ง่าย เพราะว่า เหลี่ยมตัวนี้มันโดนปาดออกไปเนาะ อ่าอันนี้ อ่าอีกที นี่ครับปิดก็ง่ายเลยดับก็ง่ายเลยครับ นี่ นี่อาจารย์ดูนะครับอันนี้ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยของอาจารย์นี่จะดับยากนะครับตอนนี้เห็นไหม ง่ายแล้วครับ นี่ ไม่ลำบากเหมือนเก่าแล้วครับตอนนี้ แพ็คส่งแล้วครับ มโนลมชัยนาท ต้องดูก่อนครับเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จ